สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้และจิตอาสา สถานที่สร้างคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ เพราะมีจิตใจที่พร้อมรับใช้สังคม ไปดูด้วยกันค่ะว่าชีวิตใน MSU เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้และจิตอาสา สถานที่หล่อหลอมเยาวชนให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคม ที่นี่คือศูนย์กลางแห่งการศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนได้ค้นคว้าตัวตนและการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ในและนอกเรียน มหาวิทยาลัยมีความหลากหลายคณะ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และคณะการบัญชีและการจัดการ หรือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ทุกคณะล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและจิตสาธารณะ นอกจากการเรียนรู้ทางวิชาการแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมนักศึกษาที่อบอุ่น สนุก และเต็มไปด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสา โครงการรักสิ่งแวดล้อม การแข่งขันกีฬา ชมรมศิลป์วัฒนธรรม หรือกิจกรรมสานสัมพันธ์เพื่อนใหม่ ทุกกิจกรรมช่วยให้เราได้พัฒนาทั้งความรู้และหัวใจไปพร้อมกัน มหาวิทยาลัยมหาสารคามยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้องสมุดกลางขนาดใหญ่ ศูนย์กีฬา ลานกิจกรรม และพื้นที่สีเขียวที่กระจายอยู่ทั่วมหาวิทยาลัย เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และพักผ่อนในบรรยากาศที่เป็นมิตรและอบอุ่น ที่นี่เรามีคำหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอ คือคำว่า จิตอาสา เพราะเรามีความเชื่อว่า การศึกษาไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้ แต่เพื่อใช้ความรู้นั้นตอบแทนสังคม และช่วยสร้างโลกที่ดีขึ้น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม